กันก่อนสร้างลุคตุ๊กตาบาร์บี้ให้ตัวเองกัน ว้าวฉันชอบตุ๊กตาบาร์บี้มากๆทำไงดีนะใช่แล้วเรามาหาชุดที่เหมาะสมกันเถอะจากแคตตาล็อก โอ้ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการว้าวมันสวยมากเลย ฉันต้องการชุดนี้แน่นอน มันต้องเข้ากับฉันแน่ๆฉันนี่ทิ้งไปเลย ทุกชุดเป็นสีชมพูชุดมาแล้ว ว้าวมีตั้งหลายชุดแน่วิเศษ ขอชุดนี้ดีกว่า เอาไปได้แล้วค่ะ ว้าว เป็นไงบ้าง บอกในคอมเมนต์นะ ชุดนี้เหมาะกับฉันไหม ดูสิ น่ารักจังเลย ไปปิกนิกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ โอ้ไมลี่เธอดูเก๋มากเลย ฉันก็อยากเปลี่ยนเป็นลุคบาร์บี้ด้วยมาเลือกชุดที่เราต้องการกัน โอ้ มีตัวเลือกตั้งมากมายเลือกไม่ถูกเลยอะโอ้ว้าวฉันอยากใส่ชุดนี้เหมือน cowgirl ดูสิ มีหมวกด้วยแล้วก็รองเท้าบูทโหเจ๋งอะ เอาชุดนี้แหละ ว้าว ฉันเจอแล้ว มันเข้ากับฉันมาก กดไลค์ถ้าเธอชอบชุดสไตล์ตุ๊กตาบาร์บี้ของฉัน มาเริ่มแฟชั่นโชว์กันเถอะสาวๆเราพร้อมประเมินการแต่งตัวของพวกเธอแล้ว เอาล่ะพวกเธอเลือกอะไรกัน ชุดสีชมพูจากไมลี่โอ้ตื่นเต้นจังเลยชอบชุดของฉันไหมคะฉันตั้งใจมากเลยนะ เออ ชอบไหมคะฮะ โอ้ใช่ แน่นอน อืมดีมาก ไม่เลว เออขอบคุณค่ะมีความสุขจังเลยอ้ายไม่นะ <gasps> เฮ้อนั่นมันตลกจังฮู เออขอโทษค่ะ สวัสดีทุกคนเป็นไงคะ ฉันชอบชุดนี้สุดๆไปเลย มาดูกันว่ากรรมการจะว่าอย่างไงบ้าง ให้คะแนนการแต่งตัวของทิฟฟานี่เท่าไหร่ว้าวเธอได้สามไลค์และก็หนึ่ง dislike dislike เหรอไม่ฉันไม่ได้ยอมรับสิ่งนี้นะ เออก็ได้ ต้องอย่างนี้สิสเตของฉันทำให้ทุกคนตกหลุมรักได้ รอบต่อไปพวกเธอต้องเลือกชุดลุคชาวร็อก พวกเธอทำได้หรือไม่ โอ้ได้เลยฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันอยากเห็นตัวเองแบบไหน ไม่ใช่ชุดนี้ ใช่แล้วชุดนี้แหละ นี่คือชุดที่ฉันต้องการ ว้าวดูไรที่ติ ไม่อยากจะเชื่อเลยอีกสักครู่ฉันจะดูสวยแบบนี้ ให้เปลี่ยนชุดก่อนนะ ไปกันโอ้ โห ฉันมีความสุขจัง ชุดนี้เท่มาก ฉันอยากหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วก็เล่นโซโล่เดี๋ยวนี้ ทุกคนชอบปะ บอกกันได้ในคอมเมนต์ ฉันนึกออกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าลุคไหนฉันต้องชนะแน่นอน มาดูกันในแคตตาล็อก โอ้ นี่ไง มันดูเท่มาก ฉันไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อน ใช่ ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ ว้าว อืมเป็นไงบ้างลุคนี้ ต้องเอาชนะใจกรรมการทุกคนได้แน่ๆ ฉันรู้สึกร้อนแรงและก็สวยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่ Rock and Roll ขอแนะนำทุกคนผู้เข้าแข่งขันคนแรก นั่นก็คือไมลี่ ลุคของเธอเป็นยังไงบ้าง ว้าว เธอดูเก๋มาก เควินติน like เวนดี้ละ like ฟีบี้ like แม้แต่แซมก็ like ด้วยโอ้ทุกคนคิดยังไงกับลุคนี้ของทิฟฟานี่ เธอดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมกรรมการจะว่ายังไงบ้าง เควินติน โอ้ดูเหมือนกรรมการจะเสียงแตกแล้ว ว้าวทรงพลังจริงๆเลยทิฟฟานี่ เธอรู้วิธีการเป็นชาวร็อก แต่เควินตินไม่ชอบดนตรีประเภทนี้ เวนดี้ชอบนะ แต่ฟีบี้และแซมก็ไม่ถูกใจเหมือนกัน อะไร ทุกคนก็แค่อิจฉา ช่างเถอะ และใครผู้ชนะล่ะ ไมลี่แน่นอน ครั้งนี้แบบทดสอบของพวกเธอคือ เป็นลุคในสไตล์สีรุ้ง ฉันชอบสไตล์นี้จัง พยายามเข้านะทุกคน ได้เลย ฉันมีไอเดียอยู่แล้วด้วย ฉันต้องการชุดสีรุ้ง ใช่ มันต้องเหมาะกับฉันมาก ฉันจะดูสดใสและก็ร่าเริงในชุดนี้ มาลองกันเถอะ เอออะไรอะไม่มีชุดเลย ถ้าอย่างนั้นฉันต้องชนะแน่นอน ฉันจะเลือกชุดที่ดีที่สุด มันดำกันไปอะโอ้ ชุดนี้สิ เหมาะมาก เอาชุดนี้เลย เดี๋ยวนั่นมันคืออะไร ไม่เหมือนชุดที่ฉันเลือกเลยอะฮะ ทิฟฟานี่หยุดเลยนะ เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ กระโปรงและก็เสื้อ สมบูรณ์แบบ ไปเปลี่ยนชุดกันนะฮะ ไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องการกรรไกรและก็เทป นี่คือสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากวิชาการงาน กรรมการเราไม่ไหวแล้ว ทิฟฟานี่ ไมลี่ออกมาเร็วเข้า ลุคของพวกเธอน่าเหลือเชื่อ เป็นลุคที่สดใสและก็สวยงาม พวกเขาพอใจมาก ให้ไลค์กันทุกคน ปรากฏว่ามิตรภาพชนะ ไมลี่และทิฟฟานี่พวกเธอทั้งคู่สวยมากไม่ว่าจะใส่ชุดไหนๆ มาปรบมือให้ผู้ชนะของเรากัน ขอบคุณค่ะ สาวๆกล้าได้ยังไงมาหลับในวิชาของครู เออเอานิตยสารมาเดี๋ยวนี้ นี่มันแย่มาก ต้องเรียกผู้ปกครองแล้ว มันก็แค่ความฝัน เฮ้ย ฉันดูน่าเกลียด หน้าฉันเต็มไปด้วยสิว จะกำจัดมันยังไงอะ โอ๊ยไม่นะ โอ้เดี๋ยวก่อน ฉันมีไอเดีย ฉันต้องการกระถางที่มีดิน คงไม่มีใครคิดว่าฉันจะทิ้งมันไป และแทนที่ดอกไม้จะเสกว่านหางจระเข้ขึ้นมา โอ้โห ต้นไม้ เธอดูเหี่ยวเฉานะ ต้องรดน้ำ เรียบร้อย ขอบคุณนะลิเลียน ทีนี้ก็ตัดว่านหางจระเข้และคั้นน้ำออกมา ดูสิ มีสิ่งบำรุงผิวหน้าที่มีประโยชน์อยู่ข้างในว่านหางจระเข้ เอามาทาที่หน้าทิ้งไว้สักสองสามนาที แล้วก็เช็ดออก ตอนนี้ใบหน้าของฉันก็เกลี้ยงเกลา จูดี้เธอรักษาสิวได้ ผิวของเธอดูแวววาวจัง ใช่แล้วนุ่มมากเจ๋ง ฉันก็อยากเป็นเหมือนกัน ตาฉันแล้ว หน้าตาฉันดูเหนื่อยล้า ฉันควรนอนมากกว่านี้ มาร์กหน้าอยู่ไหน นี่ไง บีบลงบนฝ่ามือ โอ้ไม่นะ มันระเหยไปในอากาศ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเจนิสใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนเดี๋ยวฉันช่วยเอง ฉันจะเทมาสให้ทั่วหน้าเองนะ ไม่ยากเลย นี่ไง โอ๊ยฉันใช้พลังลมมากเกินไป ขอบคุณนะวิเวียน ที่มาสก็เต็มหน้าฉันแล้ว ขอโทษ เดี๋ยวฉันทาให้ทั่วหน้าดีกว่า แบบนี้ค่อยดีขึ้น จริงด้วย โอ้โห เจนิส มาล้างออกกันดีกว่า ดูสิว่าผิวของเธอดีขึ้นแค่ไหน โอ้พระเจ้า ผิวหน้าของฉันสวยมาก ดูดีขึ้นจริงๆ เจนิสเรียนออกไปได้แล้ว ถึงตาฉันอะอะไรอะ ฉันมีสิวหัวดำเต็มหน้าเลย บีบบอกไม่ได้ด้วยซ้ำ แบบนี้ไม่ไหวหรอก อ๋อ มาใช้แปรงพิเศษทำความสะอาดผิวให้อย่างล้ำลึกกันเถอะ ใช้พลังลมเพื่อทำความสะอาดใบหน้าของฉันอย่างมีประสิทธิภาพ โอ้โห ตอนนี้ฉันดูดีขึ้นแล้ว แต่แว่นตาของฉันทำให้ฉันดูฉ่ำ ถ้าไม่มีแว่นก็มองทุกอย่างได้พร่ามัว ทำยังไงดี ฉันเดินแบบนี้ไม่ได้นะ มองไม่เห็นอะไรเลย วิเวียน เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ มาทำคอนแทคเลนส์แบบพิเศษให้เธอจะได้มองเห็นชัดขึ้น เรียบร้อย จริงด้วย ฉันมองเห็นทุกอย่างชัดแจ๋วเลย ขอบคุณนะลิเลียน ดีใจที่ได้ช่วย ตอนนี้ตาฉันแล้ว ออกไปสิ เยี่ยม ผิวของฉันดูดี แต่ว่า ฟันของฉันมีปัญหา มันเหลืองมาก แบบนี้ไม่ได้การ ฉันรู้วิธีแก้ไข มาล้างด้วยน้ำกันเถอะ เอาละอีกทีนึง ฉีดน้ำแรงๆชำระล้างสิ่งสกปรก เย้ ช่วยได้เยอะ ทีนี้ฉันก็มีรอยยิ้มสวยๆ สาวๆ เราเจ๋งมาก ต่อไปมีอะไรรอเราอยู่นะ ครั้งนี้ฉันต้องแต่งหน้ามาดูว่าฉันมีอะไรบ้าง โอ้ กล่องใส่เครื่องประดับของฉันมีมรกตแสนสวยอยู่ เจ๋ง ฉันต้องทุบมัน และงานนี้ฉันต้องใช้ค้อน สุดยอดมาทุบกันเลย ยูฮู จูดี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยลิเลียนขอน้ำหน่อยสิ ใช่ ทีนี้ก็มาทาที่หน้ากัน อืม มันดูแปลกๆอะ โอ้จริงด้วย ฉันมีไอเดีย เจนิส ขอไฟหน่อย นี่แหละที่ฉันต้องการ glitter สีเขียวสวยๆ ทาที่เปลือกตา เยี่ยมมากขอบคุณนะสาวๆ ทีนี้ฉันต้องการทรงผมสวยๆ ร้องเพลงวิเศษเรียกพลังธรรมชาติมาช่วย โอ้โห ฉันดูน่าทึ่งมาก เจ๋ง ตาฉันแล้ว มาเริ่มจากกล่องเครื่องประดับของฉันกัน เปิดออก ข้างในมีสร้อยข้อมือสีแดงอยู่ แต่มันไม่เหมาะกับฉันเลยอะต้องทำอะไรสักอย่าง โอ้จริงด้วย มาละลายมันกัน ดูสิ ออกมาเป็นต่างหูที่น่ารัก โอ้โห โอ้เจนิส สวยจังเลย เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันก็มีไอเดียนะ เธอต้องการสร้อยคอสวยๆไหม เดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ๊ย วิเวียน มันแน่นเกินไปนะ หายใจไม่ออก โอ้โห ไม่ใช่แค่สร้อย แต่ผมและหน้าตาของฉันก็สวย เจ๋งถึงตาฉันแล้ว ฉันจะใช้ก้อนเมฆช่วย มาทำให้ฉันมีลวดลายสวยๆบนใบหน้ากัน ว้าว สวยมากเลย ฉันชอบ แต่ยังขาดอะไรบางอย่างอะโอ้จูดี้ ขอยืมขนนกของเธอได้ไหมอะเดี๋ยวนะ ให้เธอใช้เหรอ ฉันไม่ให้ งั้นฉันจะเอามาเอง ลมพาลมพัดสำเร็จ ฉันต้องการมันเพื่อตกแต่ง นี่ไง เวทมนต์แห่งลมกำลังช่วยฉัน จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห สวยงามมากเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณ ฉันต้องไปแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียว ทำไงดีอะอ๋อจริงด้วย น้ำจะช่วยแต่งหน้าให้ฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดูสิ ฉันดูสวยมาก และผมของฉันล่ะ โอ้ หยดน้ำ จัดทรงผมให้ฉันให้อย่างไร้ที่ติ โอ้ ฉันน่ารักมากๆ ใส่ชุดอะไรดีนะโอ้ยนึกไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ยเสื้อตัวนี้เป็นไงอ่ะ เท่ใช่ไหม มันน่าเกลียด แล้วจะใส่ชุดอะไรดีนะ พลังแห่งไฟจงช่วยฉัน โอ้ สวยจัง ชุดปังมาก ฉันดูดีจริงๆ ไปต่อกันเลย อ๋อฉันก็ต้องเปลี่ยนชุดเหมือนกัน พลังแห่งน้ำ ช่วยด้วย อ๋อน่ารักจังเลย ฉันชอบนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องชุด พลังแห่งโลกช่วยด้วย ฉันมีความสุขถูกใจเหมาะกับฉันมากกับคนที่ช่วยนะ เหลือแค่ฉันแล้ว ฉันอยากได้ชุดสวยๆ พลังแห่งลม ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ โอ้ สาวๆ พวกเธอสวยมาก ชุดก็รักจริงๆ แต่ละคนมีสไตล์เป็นของตัวเองและไม่ซ้ำใคร พวกเธอดูดีมาก อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไปดูกันเลย ดูสิ ลุคของแต่ละคน มันช่างสวยงามจริงๆ พวกเธอทุกคนพอใจมาก และจะไปโรงเรียนอย่างเฉิดฉาย ทุกคนมาที่โรงเรียนแล้ว ดูสิ ข้างหน้าก็คือหนุ่มหล่อสุดฮอตของโรงเรียน เดวิดและแซค โอ้โห คนสวย บ้าไปแล้วพวกเธอดูเจ๋งมากเลย ฉันตกหลุมรัก ฉันบอกแล้วว่าพวกเธอต้องเฉิดฉาย สาวๆ พวกเธอพิชิตใจหนุ่มฮอตได้ และตอนนี้ผู้ชายหล่อๆทุกคนจะเป็นของพวกเธอ ความสวยของพวกเธอทำให้พวกเขาอ่อนระทวย ดูสิ พวกเขาล้มไปแล้ว